กราบทักทายสบายดีพี่น้อง วันนี้มาเก็บผัก ยอดกระถิน แล้วก็มะเขือ มาเก็บผักมากินกับแกงหน่อไม้ หรือว่าจะเป็นป่นเป็นแจ่ว วันนี้วันหยุดเนาะ วันหยุดวันหยุด มาเก็บผัก อันนี้จะเป็น ผักบุ้ง แม่นเบิดเลย ผักบุ้ง อันจะเป็นประเทศทางด่วนเด้อ เห็นบ่ตมเออเล็กเป็น ทางด่วนพระรามสองเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บผักกระถิน มาเก็บหมากกระถินนี่ เห็นบ่ เก็บหมากกระถินมากินกับแกงหน่อไม้ เนาะ ไปไปเก็บมันกันพี่น้อง มาเก็บมะเขือ มะเขือมะเขือ มีบ่อันเด้สองหมากเลย อันเด้มะเขือ มะเขือ เก็บก่อนเก็บก่อน ปิดเอามะเขือก่อน ปิดเอามะเขือ ไปกินกับแกงหน่อไม้ทุบๆอันมะเขือคืนเด้อ มะเขือคืนไปแล้วก็ทุบทุบทุบเอา เอาไหนหรือว่าเอาเม็ดมันออก ใส่น้ำเกลือ ใส่น้ำเกลือ ใส่น้ำเกลือกินกับแกงหน่อไม้โอ้ยพี่น้องเอ้ยอร่อย บ่อยากบอกไผ ความแซ่บนะ หมดแล้วบ่ หมดเท่านี้บ่ วันหยุดได้มั้ยเนี่ย นี่จะเป็นเครือบางอื้อ นี่นะบางอื้อน้อย เครือมัน ตกเป็นขักเลย เครือบางอื้อเห็นบ่ เครือบางอื้อเลย เป็นป่าเป็นป่าป่าป่ากระถิน นี่บางอื้อน้อยเห็นบ่ ผักทองอาชัน ผักทองผักแทงอย่างมาอื้อนี่แหละ อื้อน้อย กำลังจอดอก กำลังออก กำลังก็อยู่ไหน ปลูกเองกับมือ เนี่ยเห็นบ่ ผักทองผักทอง นี่จะเป็นต้นถั่วแฮ บ่ต้นมะถั่วแฮเด้นี่ ถั่วแฮบ้านเฮา อันนี้ว่าน bao aon เอามาปลูกว่านสลายนิ่ว หัวมันโผล่เด้ หัวเก่ามันเดินหัวเก่ามันฮักกะโผล่ขึ้น จากอีหยังมัน เอาดินมากบก็ สลายนิ่วเลยเด้อสลายนิ่ว นิ่วในไตกรวยไต นิ่ว ในท่อทางเดินปัสสาวะ นิ่วถุงน้ำดี เนาะ ปลูกไว้หลายอยู่เด้ผู้ ผู้ผู้ผู้ ผู้ผู้ แม่นเมื่อเด้นี่ แม่นเด้นี่ เห็นต้นถั่วแฮนเอามาปลูกไว้ เอามาแต่บ้านบ่ได้เอามาปลูกไว้บ่ได้กิน หากินยากเด้ถั่วแฮน นี่ก็แม่นต้นหวาน สลายนิ่วเนาะต้นถั่วแฮพี่น้องเนาะ ไปเก็บยอดผักกระเสกหรือว่าผักกระถิน เนี่ยมาแล้วมาแล้ว ยอดผักกระเสก เก็บก่อน หักตบมัน ได้เลยเด้นี่ ตัวเป็นดอกๆให้คักแซ่บพี่น้อง ตัวนี้ นี่ เป็นบอกอ่อนๆ เกษตรอ่อน กินกับป่นปลา เกษตรแก่กินกับตำมะฮุ่ง ได้แล้วเด้นี่ เห็นบ่ คันเฮาเด็ดตลอดมันสิ ออกมางามเด้ มันสิแตกอยู่ตลอดเนาะ โกโกโก พอมีคนมาเก็บตลอดนะพี่น้องเอ้ย แถวนี้ มีแต่ป่าผักกระเฉก มันนี่ก็ล้มนะอากาศดีๆในนี่นะ จะเกษตรเกษตรน้อยบ่หมากกระถินน้อยบ่ กินกับป่นกับแจ่ว คักอยู่เด้ โอ้คักเลยยอดงามงามไหม เก็บแล้วยอดงามงาม กินกับแกงหน่อไม้ก็ได้เด้อ ของแซ่บมันขึ้นกับผู้มักดอก บางคนก็มักบ่คือกัน บางคนก็เป็นมักผักคะผักอะหยังไป ผักคะก็ได้หาเงินซื้อเด้ ซื้อเพิ่นดอก เฮานี่ บ่ซื้อมันแล้ว เก็บเอา เจ็ดตุ๊บ ตุ๊บ เมิดแล้วบ่อ้าต้น ต้นนี้ดอกเต็มอยู่ มีแต่ดอกมันเด้ มีแต่ดอกมันเลยนี่ นี่เห็นบ่ มีแต่ดอกมันเด้พี่น้อง อันนี้ผักกะมากระถินใหญ่อันนี้ กระถินเทพ บ้านเขาเอิ้นมากระถินเทพ เห็นบ่ หลายหลายแม่พี่น้องเอ้ย เอาได้มากระถินเลยกระถินแก่ตัวนี้ เกษตรแก่ไปกินกับตำมะฮุง เศษอ่อนกินกับกระปุ้นว่าซั่น โอ้ลมก็แฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หัวลมวูดวูดอยู่ มื้อนี้เข้าป่าเข้าดง พาพี่พาน้องเข้าป่าเข้าดง โอ้ หัวคักอะไรตัวนี้ มากระถินแก่ตัวนี้ ไปกินกับส้มตอกส้มตำพี่น้อง บ่ได้ชอบบ่ได้ซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นก็แพงเด้ ซื้อเพิ่นก็แพง กำละสิบบาทเด้อ บ่ได้ง่ายเด้อ ฮะ ได้ละเต็มกำเลย พี่น้องเอ้ย นี่เต็มกำเลย เห็นบ่ ไป ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งติดตามรับชม ถึงว่าสิเป็น เก็บผักอ่างงางอ่างหยาก็ขอบบุญขอบคุณเด้อขอบคุณหลายๆสบายดีสวัสดี พี่น้องบ๊ายบาย อืมเป็นสร้างอะนะ ทางด่วนทางด่วนยังหมดแล้วอยู่ เดี๋ยวพระรามสอง พระรามสองยังหมดแล้วอ้าวขอบใจหลายๆขอบบุญขอบคุณหลายๆครับสวัสดีสบายดี